สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1เด็กๆจะได้กลับมาพบกับครูเต้ยแล้วนะครับวันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสระ อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปเลยดีกว่า สระที่เด็กๆได้เห็นนะครับ คือสระอำเห็นไหมสระอำประกอบไปด้วยสระอา แล้วก็มีข้างบนกลมๆอยู่ เห็นไหมอันนี้เรียกว่าสระอำ สระอำเป็นสระเกิน เกิดจากการประสมเสียงระหว่างสระอะ และพยัญชนะตัวมอม้า เด็กๆลองอ่านออกเสียงอะกับมอพร้อมกัน อะมอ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 ก็เลยกลายเป็นสระอำขึ้นมานะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสระอำกัน ไปต่อเลยคำแรก คำนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ลูก กำลังกำมือ คำนี้ก็คือกำ กอำกำ อีกครั้งหนึ่ง กอำกำ ต่อไป ผู้หญิงคนนี้เขากำลังหัวเราะ หรือเขากำลังขำอยู่เด็กๆสะกดสิ ขออำขำ ขออำขำ สะกดเองสิครับ ต่อไป จออำจำ จออำจำ เขากำลังจดจำเรื่องราวอยู่นะว่าจะต้องทำอะไรจะต้องตื่นนอนกี่โมงเห็นไหมในภาพ ต่อไป ภาพที่เห็นคือสีอะไรครับ สี ดำ ลองสะกดสิดออำดำดออำดำ ต่อไป เขากำลัง รำ รำ รออำรำ รออำรำ ต่อไป ที่ข้อมือของผู้หญิงคนนี้ เขาเรียกว่า กำไล กำไล กออำกำ ลอไอไล กำไล ต่อไป เป็นผลไม้ลูกผลไม้ เราเรียกว่า ลำไย ลำไย ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ต่อไป ก้อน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  เวลาเด็กๆล้มก็เอาเนี่ยก้อนเจ้าก้อนนี้เอามาชุบกับ น้ำเกลือแล้วก็มาเช็ดนะเช็ดแผล อันนี้เราเรียกว่า สำลี สำลี สออำสำ ลออีลี สำลี อีกครั้งหนึ่ง สออำสำ ลออีลี สำลี ต่อไป เป็นอาหารที่เด็กๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ในจานนี้มีมะละกอ ใช่ป่ะ เป็นมะละกอ ส่วนผสมหลัก เรียกว่า ส้มตำ ส้มตำ สอโอมอสม สมไม่โทส้ม ตออำตำ ส้มตำ อีกครั้งหนึ่งครับ สอโอมอสม สมไม่โทส้ม ตออำตำ ส้มตำ คำต่อไป ปูดำ ปูดำ ปออูปู ดออำดำ ปูดำ เด็กๆสะกดเอง ปออูปู ดออำดำ ปูดำ คำต่อไป ทองคำ ทองคำ ทอองอทอง คออำคำ ทองคำ อีกครั้งหนึ่ง ทอองอทอง คออำคำ ทองคำ ต่อไป เป็น ต้มยำ ต้มยำ ตอโอมอตมตมไม่โทต้ม ยออำยำ ต้มยำ คำต่อไป ใกล้หมดแล้วลูก ระบำ ระบำ รออะระ บออำบำ ระบำ อีกครั้งหนึ่ง รออะระ บออำบำ ระบำ ต่อไป แม่น้ำ แม่น้ำ มอแอแมแมไม่เอกแม่ นออำนำนำไม่โทน้ำ แม่น้ำ อีกครั้งหนึ่ง มอแอแมแมไม่เอกแม่ นออำนำนำไม่โทน้ำ แม่น้ำ คำสุดท้าย มืดค่ำ มืดค่ำ มออือดอมืด คออำคำคำไม่เอกค่ำ มืดค่ำ อีกรอบหนึ่ง มออือดอมืด คออำคำคำไม่เอกค่ำ มืดค่ำ สุดท้าย จบแล้วเห็นไหมเด็กๆ ประมาณ 15 คำนะครับ เด็กๆวันนี้ไปทบทวนนะ เด็กๆได้เรียนรู้คำสระอำเพิ่มมากขึ้น การบ้านเดี๋ยวคุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มป.1 นะครับ นะวันนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับเด็กๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด็กๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย